ใจเย็นใจเย็นทุกคนเอาไงนะ
แจกไงดีวะเนี่ยโห
โยนไม่เลย
ทางเลยร้อนแล้วมีไปเก็บ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวล้มเจ็บ
โอ้ยเดี๋ยวมันวิ่งล้ม
ตอบคำถามอย่างเงี้ย
เราแจกไงดีอันเนี้ย
เรา
เอาเนี้ยมีคำถามอะไรไหมเอา
เราต้องถอยลงแล้วนะ มันจะ
คำถามอีกแล้วโอ้โหไอ้นี่มันจีด้วยมันจะโยนอย่างเดียวเลยนะ
โยนไม่ได้เดี๋ยวล้ม
อ่ะเดี๋ยวหาคำถามก่อน
ฮะ
เลขแล้วให้เด็กเข้าแถวเลขที่เธอกำหนดอ่ะก็คือแจกเสื้อนี้
อ่า
อ่ะอ่ะเดี๋ยวมาเลยมาพิธีกรมา
อ่ะ
เข้าแถว
เข้าแถวก่อนเอา
เข้าแถว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่บอยเป็นคนกำหนดเลขนะ
เออ
เออไม่รู้อ่ะ
แถวตรงนี่ลูกแถวตรง
เอาแถวเอากับทำมือ
ยังไงวะนะ
เออ
เนี่ยเนี่ยแถวตรงอย่างเงี้ย เร็ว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 
โอ้
โอ้เลขอะไรวะนะ
เดี๋ยวดิ
มันวนไปวนกลับได้
มีขายไหมไปซื้อได้ไหม
<laughs>
สองร้อยเก้าสิบหน้าร้านลูก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเลยเดี๋ยวหนูไปเลย
เนอะ
โอ้แถวมันยาวจังอะ
ต้องเอาเอาเลขเกินคนอะให้มันกลับ
เสื้อตัวเดียวอะ
ฮะ
มา
ใครเลขอะไรนับเลย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิยังไม่ได้กำหนดเลขเลย
พร้อมยัง ยังไม่ตรงเลยอะแถวไม่ตรงเลย
โอ้โหหนูอยากเห็นนะพี่ว่างั้นนะ มา
พี่วอกำหนดเลขยัง
กำหนดเลขไหมมันมันต้องเป็น
นะ เดี๋ยวเขียนให้
แปดสิบเจ็ดสิบขึ้นเลย ให้มันกลับไปกลับมาได้อะ
อยากได้ครับอยาก
เดี๋ยวนะ
ดังนะมันแอบฟังเราอยู่
มันแอบฟังมันแอบฟัง
โอ้ยมันนับไม่ได้หรอก
ฮะ อ่ะ
โอ้ยมันมันเกินนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
เกินปะ ไม่ถึงคนท้ายมั้ง
มันวน มันคือยังไงมันทำยังไงนะ
มันไม่ถึงคนท้ายหรือเปล่าเล็กนะ
ถึงดินี่เนี่ยแค่ยี่สิบกว่าคนเอง
มันต้อง มันต้องมันต้อง
ใช่เหรอ
เออ
ทาย
ไม่งั้นหนูก็ให้น้องเขานับก่อนว่าเขาว่าเลขอะไรที่ตัวเขาอะเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเนี่ยตัวเขาจะได้รู้ว่าเขาเลขอะไร
ต้องทาย
เราให้เกินเลขเกิน
เอาเหรอ
เลขอะต้องวนกลับมาอีกจริงๆอะก็คือไฟ
ไม่ให้น้องทายเลยข้านึกว่าให้น้องตอบทายเลย
ไม่ พี่ต้อง พี่ต้องตั้งโจทย์ว่าหนึ่งถึงร้อยอย่างเงี้ยให้มันทายมา
ก็หนึ่งถึงร้อยนี่ไง
เออต้องหนึ่งถึงร้อยแล้วให้มันทายมา
อ๋อว่าพี่เลือกเลข
ใครถูกใช่
เออว่าพี่จะบอก
อะไร
ใครถูกก็คือถูก
อะไรไม่ใช่ให้นับคน
อ๋อ
เออ
โอเคโอเค get แล้ว get แล้วไม่เข้าใจโอเค
ยัง
เลขหนึ่งถึงร้อย
หนึ่งถึงร้อยนะคนหนึ่งตอบได้หนึ่งถ้าตอบไม่ถูกวนไปวนกลับไปอย่างงี้โอเคป่ะ
หนึ่งถึงร้อยอ่ะเลือกมาเลขหนึ่งเข้าใจเปล่าระหว่างหนึ่งถึงร้อยอ่ะโอเคใครตอบถูกก็ได้นะโอเค
เข้าใจไหม โอเคไปเริ่ม
ไป คนแรกเอาเลขอะไรลูก
โอ้คนแรกก็เริ่มไอ้นี่เลย
อ๋อ ดูแชทลูกค้าหน่อยดิ
ทำยังไงแล้วทีเนี้ย
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร เลขหนึ่ง
อ่ะ
เลขอะไร
ผ่าน
ไม่ถูกค่ะ
ไม่ใช่อุ้ย
เก้าเก้าแถว
ไม่ถูกหนึ่งไม่ใช่
ยี่สิบเก้า
ไม่ใช่
แปดสิบ
ไม่ใช่
หนึ่งร้อย
ไม่ใช่
ยี่สิบ
ไม่
ไม่ใช่
สิบสาม
ไม่
ไม่ใช่จะถามไปแล้ว
ไปเล
ไม่
แปดสิบแปด
ไม่ใช่
ห้า
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
สี่เก้า
ไม่ใช่
มีคนใกล้แล้วนะเมื่อกี้
ไม่ใช่ เก้า ไม่ใช่ค่ะ
มีคนเกือบแล้ว มีคนเกือบแล้ว
ฮะ ไม่ใช่ค่ะ
เกือบ
ไม่ใช่ค่ะ ห้าสิบเอ็ด ไม่ใช่
เฉียดเฉียด
ไม่ใช่ค่ะ
ห้าสาม
เออห้าสิบสามห้าสิบสามป่ะเธอ
ไม่ใช่
เขาเรียกอะไร
ไม่ใช่
โอ้
ฮะ
สิบสอง
ไม่ใช่ค่ะ ห้าสิบยังไม่ใช่
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ยังไม่ใช่
ไม่ใช่
เลขอะไร
ห้าสิบเก้ายังไม่ใช่ค่ะ
ไม่ถูกไปเลย
หนึ่งร้อย
หืม
ไม่ใช
ไม่ใช่
ไม่ถูก
่
ทำไมไม่ถูกได้ไงวะ
หกร้อยไม่ใช่
อือหือ
โอ้
ค่ะ
ไม่ใช่โลหนึ่งถึงร้อยเอาอะไรคะ
สี่สิบห้าไม่ใช่
เก้าสิบ
เก้าสิบยังไม่ใช่
ยี่สิบ
ยี่สิบไม่ใช่ค่ะ
หกสิบ
หกสิบยังไม่ใช่
อยู่กลางๆเลขจะอยู่กลางๆ
หกสิบเก้า
หนึ่งถึงร้อยอยู่กลางๆ
หนึ่งไม่ใช่
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้ายังไม่ใช่
ไม่ใช่
เกือบแล้ว
ห้าสิบยังไม่ใช่ค่ะ
เกือบแล้ว แปดสิบ
แปดสิบไม่ใช่
ไม่ใช่
เจ็ดสิบไม่ใช่
มิวโทรหายเบียร์ดิ
ห้าสิบเอ็ดยังไม่ใช่ค่ะ
มิวโทรหาดูไอเบียร์หน่อย
ห้าสิบเก้า
ฮะ ห้าสิบเก้ายังไม่ใช่
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้ายังไม่ใช่
ห้าหก
ฮะ
ห้าหก
ห้าหกเฮ้ยพี่บอย
ถูกแล้วโอ้ย อ่ะไอ้เพื่อนแป๊บนึง อ่ะถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปหนึ่งสอง โอ้
ห้าสิบหกห้าสิบหก
มาเดี๋ยวดูให้